ตอนนี้เราก็ถึงสนาม Dragster บุรีรัมย์แล้วนะครับผมทีมงานสจนวันเดี๋ยวก็มาแล้วเมื่อกี้รถสไลด์มาอยู่สจนวันคันแรกเลยนะครับ หนึ่งสองสาม เราก็ได้ถึงแล้วนะครับสนามบุรีรัมย์ เลสเตอร์ ให้ดูบรรยากาศก่อน มาคันแรกๆแล้วเขาอยู่ตรงไหนกันไม่รู้เลย ถ้าภาพเสียงอะไรไม่ค่อยดีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ พอดี กล้อง GoPro เสีย ส่งซ่อมเมื่อวานนี่เมื่อวานนี่ จะมานะ จะมาไม่ได้ไปดูกันยาวๆเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะนี่ มาคนเดียวด้วยสเตอร์ ถือโทรศัพท์ถ่ายมันก็จะยังไงยังไงอยู่นะธรรมดาถ่ายไม่ได้ เนี่ยเข้าตรงไหนกันวะ ดูนะ อ่า ไปสนามแข่ง เนาะ แล้วก็หลงเหลิงที่หายเลย <laughs> ลองร้อยละกู แล้วอยู่ตรงไหนนี่ มันจะไปตรงไหนวะเนี่ย เขาแข่งกันตรงไหนวะเนี่ย หรือเขายังไม่มาวะ ไม่น่าใช่นะ โอเคเลยโก ตอนนี้เราก็ถึงสนาม Dragster บุรีรัมย์แล้วนะครับผมตอนนี้รถ ก็เริ่มทยอยเข้ามากันเรื่อยๆแล้ววันนี้ก็ มีความไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เนาะ ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายอ่ะไม่รู้จะถ่ายแบบไหนวะ แต่ก็จะถ่ายให้ดูแล้วก็ทีมงานสจนวันเดี๋ยวก็มาแล้ว เมื่อกี้รถสไลด์มาอยู่ น่าจะใกล้มาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอดูบรรยากาศ นี่นะครับ บรรยากาศ คนเริ่มมาละ เย้ของจริงของจริง เราของจริง มาจริง เราจะตามตอนอยู่ในงานโอเค let's go มอสได้เลยครับ
บุรีรัมย์ครับใครก็ได้ครับ
ใครก็ได้ใช่ไหมครับเออ <laughs> สจนำวัน สจนำวันคันแรกเลยนะครับ
ที่ ออกไปโอ้ยดูเจมาบานีครับเลนเอครับเจมาชูออกไปก่อน
เซอร์เวย์ไปแล้วครับ ตอนนี้รุ่นเจ็ดสิบสี่มิลตลอนะครับ เรามารอดูรุ่นนี้รุ่นเดียวเลยทั้งวัน รอรุ่นกันว่านี่ รถทางทีมงานสจนัมเบอร์วันยังไม่ได้ลงแข่งนะครับ เนื่องจากไม่มีตัวขี่ นี่แหละรถเข้าพาร์ทเฟิร์ม โอ๊ตโอ๊ต ดูเดือดดูเดือด นี่ครับน้าออฟอสุรดาก็มา
โอ้สุดจัด เดินทางกลับมาได้เลยความลำบาก อาจจะไม่ได้ผ่านมาร้านขนมเลยเพราะด้านนอกวิ่งได้ รู้สึกว่าเมื่อสักครู่เนี่ย
กำลังกลับบ้านแล้วครับ
ตัวทีนั้นน่ะ ในสนามว่าเดือดแล้ว คอมเมนต์ทางบ้านเดือดกว่าใน
กลับบ้านแล้วนะครับ
สองร้อยหนึ่งเมตรเต้บ้านสวนกดไปแล้วเออ เต้บ้านสวนครับ ตามไม่เยอะแล้วเว้ยเต้ ใครเจอรถแบบนี้